สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องบอร์ดเกมพบกับพี่โอมเช่นเคยเป็นประจำทุกเดือนเลยครับวันนี้เราจะมาแนะนำเกมนี้ครับชื่อว่า DiXit ครับเป็นเกมใบ้ภาพยอดนิยมยอดฮิตนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นบอร์ดเกมเลยเล่นง่ายเล่นสนุกนะครับเหมาะสำหรับน้องๆนะครับตั้งแต่แปดขวบขึ้นไปนะครับแต่จริงๆแล้วบวก advance ไปหน่อยก็ประมาณสิบขวบขึ้นไปนะครับเล่นได้ สามถึงหก คนใช้เวลาเล่นประมาณสามสิบนาทีนะครับหรือสี่สิบห้านาทีแล้วแต่จำนวนคนนั่นเองนะครับเป็นเกมใบ้ภาพที่ต้องบอกว่าเรียกเสียงฮานะครับแล้วก็เรียกความสนุกได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์นะครับวิธีการเล่นคร่าวๆกันนะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงครับ โอเคครับนี่ก็คือการ set up แล้วก็หน้าตาอุปกรณ์คร่าวๆของเกมนี้นะครับชื่อว่า DiXit นะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นตัวเดินนะครับตัวเดินแต้มของเราก็จะเป็นตัวของกระต่ายน้อยๆน่ารักนะครับแล้วก็จะมีโทเค็นนะครับซึ่งโทเค็นเนี่ยนะครับก็จะมีหมายเลขนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงหกเลยนะครับในกรณีที่ว่าเราเล่นสี่คนแบบนี้นะครับเพราะนั้นให้เรานำหมายเลขที่เป็นหมายเลขห้ากับหกออกนะครับเพราะว่าเราเล่นกันแค่สี่คนเท่านั้นนะครับมีหมายเลขหนึ่งถึงสี่ โอเคนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็แจกให้ผู้เล่นนะครับแต่ละคนเลย นะครับผู้เล่นแต่ละคนก็จะมี นะครับแผ่น number อันนี้วางไว้หน้าตัวเองนะครับ อ่านะครับแล้วก็ เราจะแจกการ์ดให้ผู้เล่นนะครับคนละห้าใบนะครับซึ่งหน้าตาการ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพนะครับ abstract หน่อยนะครับเกมนี้เป็นเกมใบ้ภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับว่าจะใบ้ยากหรือใบ้ง่ายนั่นเองนะครับสมมติว่า turn แรกนะครับเป็นตัวของผมนะครับสีเหลืองผมหยิบไพ่นี้นะครับผมมีไพ่ในมือเยอะมากนะครับผมหยิบการ์ดอันนี้มาใบ้นะครับอย่าให้เพื่อนเห็นนะนะครับอ่ารูปอันนี้นะครับผมใบ้ว่าเหงาจังอ่านะครับแล้วก็ลงคว่ำเอาไว้นะครับทุกคนนะครับที่ผู้เล่นคนอื่นนะครับที่มีการ์ดอยู่ในมือก็จะทำการเลือกหนึ่งใบนะครับมาวางคว่ำเอาไว้ครับหลังจากที่ทุกคนส่งการ์ดมาเสร็จนะครับเราทำการสับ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 นะครับแล้วก็เคลียร์ช่องว่างตรงนี้นะครับตัวเลขนะครับถ้าเล่นหกคนเนี่ยก็จะมีไพ่ครบหกตำแหน่งเลยนะครับกรณีเล่นสี่คนมันจะหนึ่งถึงสี่แค่นั้นนะครับเราทำการเปิดแต่ละใบเลย อ่ะนะครับ ทีนี้นะครับผมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า ไพ่ใบไหนเป็นของผมนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ไพ่หมายเลขสี่เป็นของผมเพราะฉะนั้นผมจะวางโทเค็นนะครับที่เป็นคำตอบวางไว้หน้าตัวเองนะครับเกมนี้ผมเป็นคนใบ้เพราะฉะนั้นผมห้ามตอบนะครับแต่ให้ผมวางโทเค็นเฉลยเอาไว้นะครับส่วนสามคนที่เหลือก็จะทำการหาครับว่าไอ้เหงาจังนะครับไพ่เหงาจังของผมเนี่ยเป็นไพ่ใบไหนนะครับ โอเคทีนี้ นะครับเมื่อทุกคนเลือกทายคำตอบมาวางไว้หน้าตัวเองแล้วนะครับเราจะทำการเปิดพร้อมกันนะครับ ถ้าไม่อ่าทีนี้หลักการคิดคะแนนนะครับมันมีอยู่สามประเภทนะครับเขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันแรกนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นทุกคนนะครับตอบหมายเลขสี่ เหมือนกันทุกคนเลยนะครับครบหมดทุกคนนะครับแสดงว่าผมใบ้ง่ายไปโดนจับทางง่ายไป เพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนนก็คือเป็นผู้เล่นคนอื่นนะครับ ส่วนคนใบ้ไม่ได้คะแนนนะครับ ได้เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเดินสองคะแนนยกเว้นสีเหลืองนะครับ ก็จะเดินสองอ่าประมาณนี้นะครับ อันที่สองหลักการให้คะแนนอันที่สองนะครับ กรณีที่ว่าแบบนี้ครับ ไม่มีผู้เล่นคนไหนตอบหมายเลขสี่เลยนะครับ ถือว่าใบ้ยากไป นะครับ เช่นเดียวกันครับ ผู้เล่นทุกคนนะครับ ยกเว้นคนใบ้เดินคนละสองนะครับ คนใบ้ใน turn นั้นจะไม่ได้คะแนนเหมือนกันนะครับ กรณีที่ว่าคนใบ้จะได้คะแนนก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับ ตอบ ถูกแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นตอบผิดนะครับ มีทั้งตอบถูกและตอบผิด สีขาวนะครับ ตอบหมายเลขสี่นะครับ มีคนตอบถูกแล้ว แล้วก็ที่เหลือตอบผิด อ่า อันนี้เข้าข่ายกรณีที่สามนะครับ ก็คือคนใบ้จะได้สามคะแนนใน turn นั้นนะครับ ผมก็จะเดินสามคะแนนนะครับ ผู้เล่นคนที่ตอบถูกนะครับ ก็คือสีขาวก็จะเดินสามคะแนนเช่นกัน สมมติสีชมพูนะครับ ตอบหมายเลขสามนะครับ อ่า เราก็จะมาดูกัน สมมติหมายเลขสาม อันนี้เป็นของสีขาว สีขาวก็จะได้โบนัสอีกหนึ่งคะแนน ถือว่าหลอกเพื่อนได้สำเร็จนะครับ แล้วก็หมายเลขหนึ่งสมมติเป็นของสีชมพู สีชมพูก็จะได้เดินหนึ่งช่อง ถึงแม้ว่าเขาจะตอบผิดนะครับ แต่เขาก็ยังได้เดินเพราะมีคนหลงมาตอบการ์ดของเขานั่นเองนะครับ แล้วเราทำการ discard ครับ แล้วก็จั่วใหม่ให้มีบนมือห้าใบนะครับ turn ต่อไปก็จะเป็นคนทางซ้ายมือคือสีชมพูจะเป็นคนใบ้ใน turn นั้น เล่นไปเล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ จนกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งถึงช่อง สามสิบ คะแนน ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะในเกมนั้น นี่ก็คือวิธีการเล่นของเกม DiXit เล่นง่ายๆ เล่นสนุก และก็ถือว่ากติกาเนี่ยไม่ซับซ้อนเลยครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมนั้นนี้ครับ ชื่อเกมมัน DiXit นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เหมาะสำหรับน้องๆตั้งแต่ แปด ขวบขึ้นไปนะครับ เล่นได้ สามถึงหก คนใช้เวลาเล่นประมาณ สามสิบ นาที เป็นเกมที่สนุกเล่นง่ายนะครับ เข้าใจง่าย และก็แทบจะไม่มี mechanic หรือว่ากลไกที่มันซับซ้อนเลยนะครับ สนใจมาเล่นกันได้ฟรีนะครับ ที่ห้องบอร์ดเกมศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ CIC เทศบาลนครภูเก็ตป้ายแหลมสะพานหินแห่งนี้ ห้องเปิดให้บริการตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเล่นได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เดือนหน้าจะเป็นเกมไหนต้องรอติดตามชมกันวันนี้พี่โอมแห่งห้องบอร์ดเกมขอตัวลาไปก่อน พบใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ